เช้าเช้ามาหากาแฟทานกันนะคะ แถวนี้ก็มีบังกะโลอยู่ น่ารักน่ารักนะ นี่ก็คือร้านกาแฟไอ้บอกว่า five star ยังไม่เคยมาเลยบอก five star แล้ว นี่เขาขี่ม้าทุกคน อันนี้คือโรงม้า ขี่ม้าชมวิวรอบๆ โอ้ มีม้าออกมาด้วย เห็นไหม บอกแล้วว่าตรงนี้เป็นฟาร์มม้า ยังไม่มีแสงแดดเลยนะคะ แต่ว่าเริ่มมีแสงสว่างมากขึ้นแล้วอะ ตรงนี้ก็เป็นม้า โรงม้าเขา เราจะใกล้น้ำตกแล้ว จอดตรงไหนอะ Where is the parking?
Right there.
They blocking.
Oh shit, it's all blocked off.
Go up higher maybe?
I think that's it. Why'd they block it?
I don't know.
Me neither.
Oh, up here.
I guess you can park anywhere?
Yeah, the parking.
Can you park anywhere?
ฝนเริ่มตกแล้ว คนก็มากัน ค่าเข้า เดี๋ยวไปดูนะ เขาบอกว่าคนละ8 ถึง 20 เหรียญ ซึ่งเราไม่รู้นะคะ อันนี้ก็ มีกาแฟ ในนี้ก็มีห้องนอนห้องน้ำให้นะคะ สะอาดสะอ้าน มีร้านอาหารด้วย ทุกอย่างเลยไม่ต้องกลัวหิว ไม่ต้องกลัวอะไรก็ไม่ต้องห่อไม่ต้องพกอะไรนะคะ มาซื้อเอาหน้างานได้หมดเลย มีร้าน gift shop มีอาหารเครื่องดื่ม อันนี้ก็เป็นน้ำตกที่เรามากัน ก็คือ La Fortuna waterfall บริเวณทางลงนะคะ ก็มีการทำถนนค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ชันเหมือนกันนะคะทุกคนป้าสิบ่หักแตกบ่ย่ามขึ้นมาเนี่ยสมาสั้นแท้ เดินลงภูเขาขาสั่นเลยนะคะ มันชันมาก ขาสั่น ป๊าดจะมางามค่ะพี่น้อง ป๊าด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  ห้ามลงน้ำนะคะ
Video, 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 video.
น้ำตกก็จะมีสองฝั่งด้วยกันนะคะ ก็คือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ เบาๆ ชิลๆแต่สวย ค่อยๆไหลนะคะ เห็นไหม แล้วก็อีกฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบหนาๆ ใหญ่ๆ บุ้มๆ แต่วิวรอบๆสวยมากเหมือนกัน นี่ ดูหญ้า ต้นมงต้นไม้นะคะ ดูความชันนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มต้น ต่อไป ขาลงมาก็ขาสั่นแล้วนะ ขึ้นไปเนี่ยจะขนาดไหนเธอดู โอ้ชันขาสั่นจริงๆ ขึ้นบันไดมาไม่กี่ก้าวหอบแล้ว <laughs> ฉันอ่อนแอมากเลย อ่ะ
ขึ้นมาน้ำตกก็แวะดูสวนผีเสื้อนิดหน่อย แวะดูธรรมชาติ แวะดูผีเสื้อหลากหลายชนิดเลยนะ ดูแล้วสบายตาสบายใจมากๆ แล้วก็ถือเป็นการพักผ่อนจากการเดินขึ้นจากน้ำตกขึ้นมาบนเขานะคะ สูงชันมากที่สุด การเดินลงเดินขึ้นน้ำตกครั้งนี้นะ ขาจะสั่นเลย ด้วยความที่ไม่คิดว่าจะได้มาเดินอะไรที่สูงชันแบบนี้ เราก็เลยไม่ได้ซ้อมเดินหรือว่าออกกำลังกายไว้ล่วงหน้า มันก็เลยเหนื่อยจนหอบแหกๆหัวใจเต้นเร็วมาก จนต้องขอเบรก ไม่อยากหัวใจวายตายพอเดินขึ้นจากน้ำตกนะคะทุกคน ความงามของผีเสื้อความงามของดอกไม้ทำให้เราโฟกัสอยู่กับที่นะคะ ก็ทำให้หัวใจเราเนี่ยเต้นช้าลงแล้วก็สามารถเดินทางต่อได้ เนี่ยดูสิ สวยแค่ไหน ผีเสื้อนานาพันธุ์นะคะ มีผึ้งมีอะไรด้วย ไม่ใช่แค่ชนิดเดียว มันก็เลยน่าสนใจมากๆ แล้วเราก็มาที่น้ำตกกันต่อ
ตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะคะ สามารถที่จะเดินป่าได้ มาก็มีลุงคนหนึ่งยืนเฝ้ารถให้นะ แล้วก็เหมือนเก็บค่าที่อ่ะ ท่านก็เลยให้ไป4 เหรียญ สวยมาก มันไม่เห็ดปวกเว้ย
ออกจากน้ำตกมาแล้วนะคะ ทางโรงแรมเขาแนะนำให้เรามาที่นี่ฟรีนะคะ ไม่เสียเงิน แล้วอันก็สังเกตก่อนว่าเด็กๆเขาทำกันยังไง เพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อน มันก็สนุกสำหรับเขา แล้วก็ตื่นเต้นสำหรับเขานะคะ คนก็มาเยอะเหมือนกัน น้ำตกเล็กๆ คล้ายๆกับน้ำตกแถวบ้านเราเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่จอยด้วย เพราะว่ามันมีหินเยอะแล้วเราไม่รู้ว่ามันมีหินมากน้อยแค่ไหนด้านล่างนะคะ ก็เลยแบบว่า ให้ไรอันเขาเล่นคนเดียวไป มาดูกันค่ะว่าไรอันจะสนุกแค่ไหนกับการเล่นน้ำตกที่นี่นะคะ โหนเชือกแล้วก็โยนตัวเองลงกลางน้ำ อย่าให้ตัวเองโดนหิน นี่คืออันตรายของการเล่นน้ำที่นี่นะคะ แต่พี่เขาชอบความผาดโผนอยู่แล้วก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก่อนที่เขาจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะ เขาก็จะศึกษาก่อน เพื่อที่จะให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดนะคะ นี่ก็คือข้อดีของสามีเรา ส่วนเรานะคะก็นั่งเป็นกำลังใจให้พี่หล่อไปจ้ะ ดูนะคะว่าเขาจะลงยังไง ขึ้นไปซะอีกบาทนี่บ่ลงน้ำเขายักเถื่อยับไปยับไป เด็กๆเขาพากันเล่นที่ริมๆนะ พี่แกไม่ยอมนะ พี่แกต้องไปแบบไกลๆเลย โอ้ยบางกกใหม่แน่บ่เห็นจ้อย เนี่ยถ้าง่ายๆแบบเด็กๆเนี่ยก็พอนะคะ ไปให้ถึงตรงกลางแล้วก็เอาตัวเองลง มันจะได้ไม่โดนหิน เพราะว่าภายใต้น้ำเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวนะไม่คุ้นเคย อ่ะมาละเด็กๆให้พี่แกเล่น เป็นคุณลุงอยู่คนเดียวนะ เด็กๆคนอื่นแบบ10กว่าหมดเลย อ่ะรอบนี้เป็นไงมั่งดูหนึ่งสองตาม โอ้ สุดยอด อันนี้ท่าสวยนะคะ เนี่ยมองดูแล้วก็เหมือนตัวเองเล่นน้ำที่บ้านสมัยเด็กๆ อ่ะเอาอีกรอบค่ะ ไปเลย
ว้าว good job.
สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราหาไม่ได้ในอเมริกานะคะ ซึ่ง นั่งเครื่องบินมาแค่3ชั่วโมง แล้วก็มาสัมผัสธรรมชาติได้แบบเต็มเหนียวมากๆเลย เล่นน้ำพอหอมปากหอมคอนะคะ เราก็เดินทางกันต่อจะไปจุดถัดไป แล้วก็แวะซื้อกาแฟกัน มีต้นกาแฟ มีต้นข้าวโพดนะคะ กาแฟร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็มีขนมอร่อยๆ จัดร้านที่เมืองไทยจัดแบบนี้ก็ได้นะคะ สบายๆ นั่งชิลๆ มีลมพัดเบาๆ บางร้านที่อยู่ในโซนที่ร้อนๆ ไม่มีลมเนี่ยก็เปิดพัดลมได้นะคะ ไม่เปลืองแอร์ ขอแค่อาหารอร่อยคนก็แวะ เอาไปเป็นตัวอย่างทำร้านได้นะคะทุกคน
Okay.
อร่อยมากอะกาแฟร้านนี้รส
Mm.
แล้วก็คิ้วๆอาหารมีแต่ขนมนะคะ โอ้โห happy มากเลยได้ขนมแล้ว ร้านนี้ชื่อว่า The Villa Coffee Shop นะคะคอสตาริกาแล้วก็นี่ก็จะมี Pura Vida แปลว่า Pure Life
จุดสุดท้ายที่เราจะมากันวันนี้นะคะก็คือ Hot river มีแม่น้ำไหลผ่านภูเขาไฟนะคะ แล้วภูเขาไฟก็ร้อน ก็เลยทำให้น้ำที่มาถึงบริเวณนี้มีความอุ่นนะคะ คนก็สามารถที่จะมาแช่ อารมณ์แบบออนเซ็นของญี่ปุ่นอยู่ท่ามกลาง Rainforest แล้วก็ฟรีด้วยนะคะ
So this is more like to the mountain water, and maybe that was, I don't know, we'll see if it's actually warm. It's probably the other one. It's probably not too much warmer, but it's really cool.
Like in the movie เลย
The other one, there's people in the water and there's a tree with like a big yellow front of it. It's really cool.
เหมือนในหนังเลยอ่ะ Go up there, baby. แม่น้ำซึ่งเป็นสาธารณะนะคะ คนก็มาแช่กันเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนเรานี่แหละ มันก็มีจุดที่เขาจ่ายเงินแล้วก็ไปแช่กัน แต่ว่าเรามาแช่ของฟรี <laughs> ซึ่งพนักงานโรงแรมบอกมานะคะ น้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเย็น น้ำตรงนั้นก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะ อุ้ยน้ำอุ่นจริง Hot river จริงๆ ไม่ใช่ hot spring นะคะ อุ่นๆ จุดนี้ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าได้น้ำมาแบบเต็มๆเลย แล้วก็เหมือนได้นวดไหล่นวดคอด้วย ข้างล่างก็จะเป็นหินเกาะตูดไว้พอดีเลยนะคะ Enjoy คนก็มากันฟรีนะคะ เป็นสาธารณะเป็น public แดดไม่ค่อยมีด้วยวันนี้ Very nice.
เล่นเล่นน้ำไปนะคะ ก็รู้สึกเหมือนใบไม้มันไหวๆนะคะ ก็เลยมองขึ้นไป กลายเป็นว่ามีลิงอยู่บริเวณนี้ด้วยค่ะทุกคน ก็แช่น้ำอุ่นไปดูลิงไปนะคะวันนี้ โอ้โห ได้กำไรชีวิตมากมายเลยทีเดียว
สะพานเล็กมาก เวลามีคนมาจะต้องรอให้อีกฝั่งหนึ่งไปก่อน ค่อยจะ ไปต่อได้
Turn right onto Diagonal 301.
ป่าเป็นป่าดงดิบป่าชื้นนะ Oh, we have stop sign. Alto แปลว่า stop.
Continue on Diagonal 301 for 1.5 kilometers.
What are they doing here?
Walking, touring, ziplining pictures. I don't know. Maybe they're ziplining through.
ปลูกต้นไม้ทำรั้ว You see the fence is a tree.
Yep, I saw that. I've seen this in the timeline, right?
โอ้นั่นนี่ม้า A horse. อันนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเราจะไปน้ำตก Lots of people hiking. I think they are walking to the waterfall.
Yep.
อากาศดีมากทุกคน ก็คือไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็ไม่หนาวด้วย เพราะว่ามันไม่มีแดด
Dog laying in the road.
แล้วก็ไม่มีลม หมาก็นอนไปตามข้างทางนะ ร้านค้าขายเปล This is hammock.
Way more beautiful than any forest we've been to in the States. Like any of the forests we go through, they're very nice. They're foresty, but these are just so lush, so green, so much water.
Oh, for sale. See, Serenity for sale.
Nice and
อันนี้เราจะมาถึงแล้วนะคะ ก็มีบังกะโลงบังกะโล
In 200 meters, you will arrive at your destination.
โอ้ อะไรอ่ะ Another type of peacock or what?
Yeah, peacocks. Very colorful. Even down, they're very red.
เราอัปเดตห้องนะคะ ต้น NR ก็มีบาดนี่เอิ้งต้นบัก NR ก็มี เราอัปเดตห้องเป็นห้องละ50เหรียญ มีห้องน้ำในตัวแล้วก็เป็นตึกแยกออกนะคะ ถ้าเราพักห้องแบบเนี้ย24เหรียญ ก็ห้องน้ำรวม ก็จะไปห้องน้ำฝั่งโน้น เราก็เลยอัปเดต จะได้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เดินน้องหมา น้องหมา <laughs> ขึ้นเขามานะคะ มาพักที่นี่ ห้องคืนละ24เหรียญค่ะทุกคน แล้วก็อยู่นอกเมือง แต่ว่าบรรยากาศแบบว่าโคตรดี เราชอบมากเลย ที่นี่นะบอกว่าให้เงียบๆนะจ๊ะ Be quiet ที่ baby
Hmm?
Tell you to be quiet. อันนี้เป็น balcony นะคะ มี hammock ให้นั่งชมวิวชิลๆ อันนี้ห้องก็เป็นสองชั้น โอ้ บักซีดากันนี่บาดนี่บักซีดา ตรงนี้เป็นภูเขาไฟนะคะ แต่มองไม่เห็นเพราะว่าเมฆบังอยู่ No wonder why. อันนี้เป็นภูเขาไฟนะคะแต่มองไม่เห็น
I'm gonna watch you person. Hold on, hold on.
มีต้นกาแฟด้วยนะคะ อันนี้ต้นเซาซอฟ มองเห็นไหมไม่รู้ ทางนี้มี ทางนี้มี โอ้ยเนี่ยบ่เห็นมันมืด ท้องฟ้ามันสว่างแฮง
ทางเข้าทางออกประตูก็ต้องกดด้วยโค้ดนะเพื่อความปลอดภัย ดูบรรยากาศนะคะทุกคน บริเวณนี้มันอยู่สูงนะคะ ก้อนเมฆไหลผ่าน ก็เลยกลายเป็นเหมือนหมอกควัน
โอ้เสียงนก นกอะไรก็ไม่รู้ เหมือนนกหัวขวานเลยอะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:14 นาที
It does.
แต่ว่าดู มีแต่เมฆอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่มีแสงแดดแล้วนะ คือเราจะเดินไปกินข้าวกันนะคะ พี่หล่อเดินนำหน้าไปแล้ว ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะมาเจออะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือบ้านคนแถวนี้นะคะ เขาวาดรูปสวยมาก That's a artist home.
วิวก่อนจะถึงร้านอาหารนะคะ สวยมาก
ฟาร์มวัวนะคะ
บริเวณที่เราอยู่นี้เขาเรียกว่าซานคาร์ลอสนะคะฟาร์มวัวเยอะแยะเลย
ฟาร์มวัว กินหญ้า
ก็จะเห็นทุ่งหญ้าเป็นเขาๆเป็นลูกๆกันไปเลยนะคะ
ฟาร์ม
ทั้งหมดนี้ก็คือปลูกหญ้าไว้ให้วัวกิน
นอกจากจะเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ ก็ยังเป็นวิวสวยๆ ให้รีสอร์ทต่างๆ ได้มีวิวไว้ให้ลูกค้าได้ชมกัน ห้องถูกๆ ราคาวิวนี่หลักล้านกันเลยทีเดียว ยิ่งมองยิ่งตกหลุมรักนะคะ สวยงามมากๆ
This side is the
สวยมาก
You get to sit
So beautiful.
outdoor. It's going to look better there than here.
มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ แล้วนี้ก็เราจะทานข้าวกันที่นี่ สั่งไปแล้วหลายอย่างเลย ดูวิวนะ สวยมาก
อาหารเราวันนี้เริ่มด้วยสลัดนะคะ Come with banana. สั่ง garlic mussel ไปแต่ว่า ได้แบบนี้มา อันนี้ของไนแอนนะคะ แล้วอันนี้ก็คือของเรา tenderloin 10 ออนซ์
ทานข้าวเสร็จแล้วก็กลับโรงแรมนะคะ ที่นี่นะคะไม่มีผับไม่มีบาร์ไรอันเขาก็มีเครื่องดื่มของเขามาจากสนามบินนะคะ ส่วนเรานะคะก็ขอตัวไปนอนแล้วนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า